เราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนที่มีคุณภาพจริงๆ จะมีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงเวลาที่วิกฤตมากๆขณะนี้ได้ OIC คือโรงเรียนที่ให้คำตอบนั้นกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ ครูจ๋อมแจ๋มค่ะ ในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนก็คงเป็นกังวลกับการที่จะส่งน้องไปเรียนต่อในระดับ A-Level แต่วันนี้เรามีตัวอย่างโรงเรียนดีๆ ที่มีคุณภาพนะคะ มาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังถึงโรงเรียนเขารับมือยังไงกับวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ ค่ะ โดยที่โรงเรียนที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ OIC หรือว่า Oxford International College ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ในทุกโรงเรียนนะคะ ในเทอมสาม จะไม่มีการเรียนการสอนที่โรงเรียนจริงๆ เพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนจะต้องจัดการเรียนออนไลน์ให้ ซึ่งที่ OIC ค่ะ จะ support เด็กมากกว่าแค่การเรียนออนไลน์ค่ะในขั้นแรกค่ะ โรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยการเซตโรงเรียนขึ้นมาในธีมของ Remote School นั่นคือไม่ใช่แค่การเรียนเท่านั้นที่โรงเรียน OIC จะจัดหาหรือ support ให้ โรงเรียน OIC ยังมีการทำ online Assembly หรือว่าการนัดเจอเด็กๆแบบออนไลน์ เพื่อให้คุณครูได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องการเรียนกับนักเรียนอยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงการที่มี Live Meeting กับคุณยัสมิน เพื่อที่จะเป็นการอัปเดตข้อมูลของเด็กรายบุคคลในการเตรียมแอปพลิเคชันเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ นอกเหนือจากการให้ความสำคัญในเรื่องการเรียนออนไลน์และ support ออนไลน์ต่างๆให้เด็กๆแล้วนะคะ โรงเรียนยังไม่ลืมที่จะ support เรื่องของการฝึกงานให้กับเด็กๆ โดยมีการส่ง list การฝึกงานออนไลน์ในสถานที่ต่างๆ มาให้เด็กๆได้ทำกัน และโรงเรียนนะคะยังมีการส่ง list ออนไลน์ resources ต่างๆ ให้เด็กๆได้เข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม รวมไปถึง reading list ที่มีประโยชน์ต่อการเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นกันง่ายๆเลยนะคะ สำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบจบ Year สิบสาม เพื่อเข้ามหาวิทยาลัย เนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้น้องๆไม่สามารถสอบ A-Level ได้ การที่น้องๆจะได้เกรด A-Level มาค่ะ โรงเรียนจะต้องทำหน้าที่ Support Evidence ต่างๆ เข้าไปที่ Exam Board เพื่อให้น้องๆได้เกรดมาค่ะ ซึ่ง OIC ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีการเก็บ Evidence ที่ดีมากๆ เพราะว่าโรงเรียนมีการจัดการสอบน้องๆทุกวันเสาร์ทำให้มีหลักฐานต่างๆที่มากพอค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เด็ก Year สิบสาม เท่านั้นนะคะ ที่ OIC ให้ความสำคัญมากๆในช่วงนี้ เด็ก Year สิบสอง ก็ไม่ต่างกันค่ะ เพราะว่าเด็ก Year สิบสอง เนี่ยในช่วงเทอมสาม หรือว่า Summer ก่อนจะขึ้น Year สิบสาม น้องๆต้องเตรียมการเขียน Personal Statement ต้องเตรียมการฝึกงาน หรือว่าเตรียมการสอบ Admission Test แล้ว OIC มีการส่ง Online Resources แล้วก็จัดคลาสนะคะสำหรับให้น้องๆ Year สิบสอง ได้เรียนและได้ทำกิจกรรมเต็มที่ไม่ต่างกับที่อยู่ที่โรงเรียนเลยค่ะเราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนที่มีคุณภาพจริงๆ จะมีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงเวลาที่วิกฤตมากๆขณะนี้ได้ OIC คือโรงเรียนที่ให้คำตอบนั้นกับเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจให้น้องย้ายไปเรียนต่อที่ OIC ในช่วงเปิดเทอม September สองพันยี่สิบ นี้ยังสามารถสมัครได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ การเปิดเทอมในเทอม สอง เดือน January สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังทำได้อยู่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆคนไหนสนใจ อยากจะทราบรายละเอียดการสมัครเข้า OIC หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ที่ APSthai ที่ช่องทางเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ แอด หรือว่า Facebook ได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ